สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้มาอัปเดต Bitcoin นะครับ แล้วก็ทองนะครับ ซึ่งเราก็พอจะทราบเหตุผลการลงกันมาแล้วนะครับเนาะก็ปล่อยให้อเมริกามันย้ายหลุมมันไปเนาะถ้ามันย้ายหลุมจบเมื่อไหร่นะครับ เราก็โอเคแหละ เราก็วิ่งมาตามสถิติกราฟเอานะครับ ก็ส่วนตัวผมไม่รอนะครับ ผมก็ยังอิงอิงที่กราฟนะครับ ซึ่งถ้ามันจะหลุดมันก็แค่ เอส แอล นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาในโซนของกราฟเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเหรียญเล็กๆหลายๆเหรียญนะครับนะมันหลุดโซนกันหมดนะครับ เทคนิคเอาไม่อยู่แหละนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันอเมริกามันย้ายหลุมเนาะนะครับ เราก็พอจะทราบข่าวกันแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ย้ายหลุมเสร็จก็เฮงนะครับ ก็สำหรับกราฟสถิตินะครับ กราฟนี้นะครับ ก็ในอดีตนะครับมันเคยลงมา retest สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้อยู่สูงกว่านิดนึงนะครับ ซึ่งแท่งแดงเนี่ยถ้าเป็นทิ้งไส้นะครับก็ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พอดีเนาะใน Fibo ใหญ่นะครับสองตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการลงมา retest สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในอดีตตรงนี้นะครับมันหลุดเส้นนะครับเส้น หนึ่งพันสี่ร้อย วันนะครับอ่าเส้นประมาณ สี่ ปีนะครับ เอ็ม เอ ห้าสิบ week นะเออ เอ็ม เอ สองร้อย week นะครับเป็นหนึ่งเป็นสี่ปีนะครับ สามจุดแปด สามจุดสาม ปี แปด เดือนนะครับตรงนี้ ส่วนเส้น ห้าสิบ เอ็ม เอ เดือนเนี่ยนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยเหมือนกันนะครับตอนนี้ คือถ้าเราดูเส้น สี่จุดหนึ่ง เดือนเออสี่ปี หนึ่ง เดือนนะครับ ห้าสิบ เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นเส้น สี่ ปี หนึ่ง เดือนนะครับ ส่วนไอ้ week เมื่อกี้เส้นแดงๆเมื่อกี้นะครับ เป็น สาม สาม ปี แปด เดือนนะครับเนาะก็เส้นนั้นมันหลุดมาหน่อยนึง แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะ อยู่ต่ำกว่าเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในเรื่องของ เอ็ม เอ เนาะส่วนดู เอ็ม เอ ตัวนี้ก่อนนะครับ เอ็ม เอ ของเดือนนะครับนะก็ สี่ ปี หนึ่ง เดือนนั่นแหละนะครับ ลองคูณดูเนาะห้าสิบ เดือนนะครับ ก็ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็คือเรื่องเรื่องคือวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน หก นะครับ อ่าแท่งนี้จะปิดต่อเมื่อมันเข้าเดือนสิบเดือนเจ็ดนะครับเนาะวันที่ สามสิบ กว่านะเดือนเจ็ดนะครับ ก็ ต้องปิดสูงกว่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่แล้ว ถูกต้องไหมมันลงมาเวลานานเนาะนะครับ อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะครับ เป็นแค่การคาดเดานะครับ แล้วก็อ่าทีนี้ถ้าเดือนไม่น่ามีปัญหา มีการแค่ test สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน Fibo นะครับเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างกราฟสถิติว่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องไปดู week ที่น่าห่วงนะครับ week เนี่ยเส้นสีแดงเป็น เอ็ม เอ สองร้อยนะครับสองร้อย week นั่นเองนะครับ ลองคูณดูว่า สองร้อย week มันเป็นกี่เดือนนะครับ คูณเจ็ดดูนะครับ ก็มันลงมา test ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ week เนี้ยเนี่ย week สุดท้ายเนี่ยห้ามิถุนาจนถึงสิบ สิบสองมิถุนาวันพรุ่งนี้นะครับเจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะต้องไปปิดเหนือเส้นเส้นเฉลี่ยนะครับเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถ้าจะขึ้นไปปิด สองหมื่นหก สี่สามเจ็ด นะครับ ก็ต้องดูว่าก่อน เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้มันจะทำได้หรือเปล่า ถ้ามันทำได้ก็ไปต่อนะครับ แต่ถ้ามันทำไม่ได้นะครับ สิ่งเดียวก็คือนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปในเส้นสีเขียวก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน เลยนะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกราฟสถิตินะ ถ้ากราฟสถิติชี้ลงมา สองหมื่นสองพัน นะครับ ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจของมันเนาะสำหรับแท่งนะครับ แต่ในอดีตมันไม่หลุดนะนะครับนะกราฟในต้นแบบมันไม่หลุดนะครับสถิติเก่ามันไม่หลุดนั่นเองนะครับ แต่ใน ทีเนี้ยนะครับสถิติใหม่มันดันมาชนเส้น เอ็ม เอ ด้วยนะครับ ซึ่งอ่ามันก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้ามันปิดสูงกว่า สองหกสี่ร้อย ก็โอเคเป็นไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม แต่ถ้ามันปิดปิดสูงกว่าที่ผมคาดการไว้นะครับ ก็จะ retest สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่าน เหมือนในอดีตเราก็วัดเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเลยเนี่ย ตรงปลายไส้สีเขียวนะครับ ก็ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะลองมาวัดดูเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เลยนะครับในอนาคตเนาะไม่ใช่ขึ้นในวันเดียวนะครับอ่ะทีนี้เข้ามายังกราฟที่อ่าผมทำไว้นะครับ ผมทำไว้ test นะครับ ก็อาจจะคนละเรื่องกับสถิตินะครับ แต่ก็ยังมองเป็นทิศทางเดียวกันนะครับหัวกับหัวกราฟนะครับ ซึ่งผมจะดู pattern ด้วยนะครับ ปิด เอ็ม เอ ก่อนนะครับ เอ็ม เอ เราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ส่งกราฟนะครับ ซึ่งผมมองยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น Head and Shoulder นะครับในอ่า time frame week นะครับเนาะก็ ต้องต้องเล่าความก่อนนะครับ ในการดูกราฟนี้มันค่อนข้างจะลายตาหน่อย เพราะว่าการวาง Fibo ผมไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็ดูยากด้วยนะครับ ก็ทีนี้นะครับ เราเริ่มจากจุด C แล้วกันเนาะเป็นหัวมันแล้วกันเนาะอันนี้เป็นการดูกับหัวนะครับ จุด C เนี่ยต่ำสุด หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ มันจะตรงเกือบเกือบตรงกับ Fibo เป๊ะนะครับ เกือบเลยนะครับ ก็คือจุดต่ำสุดเนี่ย มันจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนาะนะครับ ในฐานเล็กนี่เลยนะครับ ฐานเล็ก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันอยู่ในฐานใหญ่ ผมต้องใช้ปากกาวาดเอานะ มันอยู่ในฐานใหญ่นะครับ ฐานใหญ่มันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ต่ำสุดเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สูงสุดจะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ในอดีตตรงนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ มันลงมา test ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราผมโยงเส้นมาตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันลงมา test ตรงนี้นะครับ เนี่ยไม่หลุดลงไปนะครับนะหลุดลงไปเสร็จเนี่ย แต่มีการปิดแท่งเหนือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือลงไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย แต่กลับมาปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กว่านะครับ ดูดูแท่งปิดดูราคาตรงนี้นะครับ เนี่ยผมชี้ดูแท่งต่ำสุดนะครับ เนี่ย ปิดที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน อยู่ประมาณหลายอาทิตย์นะครับเนี่ย สามสี่ อาทิตย์ประมาณเดือนนึงนะครับ ก็คือปิดปิดสูงกว่า หนึ่งหมื่นหกพั หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็คือไม่ใช่จุดขายนะครับคือถ้าปิดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสลงไปโน่นเลยนะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าซึ่งในอดีตมีหลายหลายที่ที่มองลงไปตรงนั้นนะครับซึ่ง Bitcoin มันไม่ลงไปนะครับทีนี้มันมันไม่ลงเสร็จนะครับมันก็ warp มาอย่างจุด D นะครับก็คือจุด neckline support นะครับก็แถวแถวประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับแถวแถว neckline นี้เนาะนะครับพอชน neckline เสร็จนะครับเด้งกลับขึ้นไปยังจุด E เป็นไหล่ละนะครับไหล่ขวานะครับไหล่ขวาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไหล่ขวาเนี่ยลงมาหนึ่งอาทิตย์นะครับมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับคือถ้ามันหลุดเข้า หนึ่งหมื่นแปดพัน มันจะไม่ใช่ไหล่ขวานะครับซึ่งเราวางตาม trend Fibo ที่อ่าเนี่ยเราวาง trend trend เฉียงลงมาเลยนะครับมันไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ มันไม่เข้าไปใน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ามันทะลุขึ้นไปยัง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเดี๋ยวว่านดูนะ ลงมาอย่างนี้เสร็จแล้วทะลุเข้าไปในในโซน หกสิบสองถึงแปดสิบเจ็ด เนี่ยอันเนี้ยผิดทรงละคือลงต่อแน่นอนนะครับเผลอๆเจอ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเผลอๆอาจจะเจอ หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ทีนี้มันไม่เข้านะครับถ้ามันไม่เข้าเสร็จคราวนี้มัน warp มาจุด F ละคือมันหลุด neckline support ด้วยรอบนี้นะครับนะหลุด neckline support อีกรอบนึงเนี่ย warp มาจุด F ละคือมันทำไหล่ขวาเสร็จมันลงมาจุด F เลยนี่จุดนี้เลยนะครับอ่าจุดที่มันทำการอ่าชนเทนก่อนเนาะชน neckline รอบแรกเนี่ยเนี่ยจะเป็นจุดนี้เลยนะครับเนี่ยชน neckline รอบแรกแล้วลงมา test นะครับเนี่ยจุด F ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะเป็นต่อต่อกันมาตรงนี้เลยนะครับ เช็คก่อน กลัวอัดผิดนะครับชอบ error นะครับ โอ บี เอส นะ อ่าทีนี้นะครับ จุดจุด F นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปรากฏว่านะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยนะครับมันไม่ได้เข้าไปในโซนที่อ่า ถ้าในอดีตเขาเรียกว่าเป็นราคาที่วิ่งแรงมากนะครับเนี่ยมันจะทำให้ราคามายืนเหนือ สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน ได้เลยแต่มันไม่เข้ามานะครับนะ Bitcoin ไม่ได้เข้ามานะครับปรากฏว่ากลับขึ้นไป test จุด G นะครับหลังจากที่เป็นจุด break break เส้น neckline ลงมาเนาะนะครับตอนนี้เข้ามา test จุด G ละจุด G นี่ต่ำสุดประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับจุด G นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ผมวางเฉลี่ยไว้ตรงนี้เพราะว่าเส้นปิดมันอยู่ถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อย เลยนะนะครับเส้นปิดแท่ง neckline นะครับก็คือก็คือต่ำในต่ำนะครับถ้ามันจะลงอีกพันจุดก็เป็นไปได้นะครับมีสิทธิ์อยู่ลึกๆนะครับแต่ถ้ามันไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องหาจับเอาแถวนี้เดี๋ยวผมจะมีละเอียดเจาะเข้าไปนะครับก็หวังว่า test จุด G เสร็จนะครับมันจะ warp มาที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมคาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะครับซึ่งจุดนี้มันจะลงแรงมากก็คือถ้าหลุด สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน เนี่ยหลุดแล้วไม่มีอะไรนะครับนะหลุดแล้วไปเลยนะครับประมาณ สี่หมื่น กว่านะอันนี้ก็ น่าสนใจในเรื่องของการลองนะครับนะน่าสนใจซึ่งถ้าเราดูเหมือนเหมือนโซนข้างบนเนี้ยนะครับเนี่ยโซนฐานเนี่ยผมจะลองนับเหมือนเดิมอีกทีนึงนะว่าตอนนี้อยู่ในฐานไหนนะครับตอนนี้อยู่ในฐาน แปดสิบเจ็ดถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำสุดก็คือ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสูงสุดในฐานนี้ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับทีนี้มันอยู่ในฐานนี้ก็คือมันไม่ยอมหลุด สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยมันปิดต่ำกว่าถูกต้องไหมนะครับมันเข้ามายังฐานนี้นะครับ อ่ามันเข้ามาฐานนี้ตอนนี้อยู่ week เนี้ยนะครับเนี่ย week เนี้ยคือเส้นสีเหลืองเนี่ยถ้าผมซูมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะนะครับมันก็จะเหมือนตัวบนนี่แหละกำนี้ไอ้ตรงตรงที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยนะครับคือมันมันเหมือนหลุดเข้าไปแล้วมันก็กลับขึ้นมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับอ่าเหมือนกราฟสถิติที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับเส้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ week นี้นะครับหรือ week หน้าก็ได้นะครับแต่ขอให้ไม่หลุด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เงื่อนไขของกราฟธรรมดานะไม่หลุด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วกลับมายืนเหนืออ่า week หน้าสมมุติ week นี้ปิดไม่ทัน week หน้าอ่ะอาทิตย์หน้าสูงกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยแล้วปิดปิดแท่ง week ได้คราวนี้กลับแล้วนะครับกลับไปเป็นเทรนขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้า week นี้หรือ week หน้านะครับดันไปปิดต่ำกว่านี่ต่ำกว่าช่องนี้ อ่าต่ำกว่า สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ลงมาเนี่ยแน่นอนลงไป สองหมื่น แน่นอนนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่คาดการณ์กันไว้นะครับเนี่ยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่านะครับเนี่ย นะครับก็เป็นไปได้นะครับลึกๆนะนะครับเราต้องดูสถานการณ์อาทิตย์หน้ากับอาทิตย์ในนะครับว่า Bitcoin จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าอ่า week หน้า week ในนะครับอีกสองอาทิตย์เนี่ยนะครับมันปิดสูงขึ้นเรื่อยๆถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับนะคราวนี้จะลงมาทดสอบที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ น่าจะเป็นแรง short ที่มีการ short หนักหนักๆทำให้มันลงมายาวขนาดนี้ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็จะลงมา test เส้นเส้นตรงนี้ละเขาว่าอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรเส้นที่มันจะเนี่ย หลุดโซนลงไปนะครับเนาะก็เป็นโซนสำคัญเนาะนะครับเป็นโซนสำคัญที่อ่าพอหลุด สองหมื่นเก้าพัน เสร็จนะครับทะลุ สามหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับถึง สามหมื่นสองพัน เนี่ยก็จะลงไปยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Bitcoin มีโอกาสนะครับเนาะก็ส่วนเจาะลึกเข้าไปในราคาที่สำคัญนะครับ ซูมเป็น day แล้วกันเนาะ นะครับณตอนนี้นะครับ Bitcoin ในรอบวันนะ จุดต่ำสุดเป็น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับคือต่ำสุดก็คือแท่งปิดแล้วกันเนาะนะครับแท่งปิดแล้วกันคือวันก่อน เมื่อวันก่อนวันที่สิบนะครับลงต่ำสุดถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แต่มันปิดที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็คือปิดในฐานนี้นะครับ ผมจะวงไว้ ผมจะเล่นแค่ หกสิบสอง กับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน Fibo นะครับ คือ Fibo ผมใช้ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็คือจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของผมจะมีแค่ประมาณนี้นะครับในรอบวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบวันต่ำสุดในรอบนี้นะครับ ต้องดูในคืนนี้แหละนะครับ ถ้ามันไม่ลงไปไปต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือปิดสูงกว่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็สูงสุดก็จะกลายเป็น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ในฐานนี้ ถ้าหลุดก็ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ข้างล่างเหมือนหมายถึงขึ้นนะครับเนี่ย เพราะว่าผมกลับหัวเทรนนะครับนะแต่ถ้าต่ำกว่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ กราฟละเอียดมันจะชี้ไปที่โน่นเลยนะครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมมันเข้ามาชนตรงนี้ปุ๊บมันเด้งเลยนะ มันชนฐาน Fibo ฐานเนี้ยนะครับ ก็คือถ้ามันมุดเข้าไปแล้วมันดันไปปิดแถวเนี้ยนะครับ งานนี้งานเข้าเพราะจุดต่ำจะเป็น สองหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า ละนะครับ สองหมื่นห้าพันสิบ เอ้ย สองหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า นะครับนะ นะก็จะปิดในฐานย่อยเพราะว่าทำไมมันถึงว่าปิดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคือคือมันจุดต่ำแล้วไงนะครับแรงซื้อมันมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คือผมก็รออยู่นะสองสี่เก้าร้อยนะมันไม่มาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบียดสุดได้แค่ สองหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า นะครับ คาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะนะครับ ก็มีประมาณนี้นะจุดต่ำผมไล่ได้แค่นี้แหละ ใครจะ short ต่อก็แล้วแต่นะครับ ดูแลกันด้วยนะครับ ก็พยายาม เอส แอล เนาะนะครับ อย่างเช่นวิธีการเทรดเนี่ยก็หาวิธีการเทรดอย่าไปเทรดตั้งรับไว้ อย่างเช่นผมบอกเป้า สองห้าเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ไปตั้งรับไว้นะครับ แล้วไม่ เอส แอล งานเข้านะครับ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับผมด้วยนะครับ ก็คือเรารอให้อ่าถ้าเป็นเส้นราคา ผมจะทำลงในเพจบ่อยอ่ะ เหมือนเราตกปลาเนาะ มันหลุดลงมาเสร็จ รอมันกลับขึ้นก่อน อันนี้เป็นเส้นราคาที่ผมกำหนด รอกลับขึ้นเนี่ยถึงจะกดแล้วก็มาใส่ เอส แอล ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแนวแนวนี้นะครับที่ผมทำอยู่ประจำนะครับเนาะไม่ต้อง เอส แอล เยอะนะครับนะไม่ต้อง เอส แอล เยอะ เอาแบบโดนแล้วก็กดใหม่นะครับนะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ลองไปหาวิธีกันดูอีกทีนึงเผื่อมีวิธีที่ดีกว่าผมนะครับสำหรับผมก็สายฟิวเจอร์นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปทองกันบ้างนะครับ ทองทองนะครับ น้องทองนะครับ ไม่รู้ว่าทำกราฟไหนไว้เอาตามกราฟบนนะครับทีนี้ทองดู time frame ใหญ่หน่อยนะนะครับ ดูฐานก่อนนะครับ ทองก็กลับหัวเดิมนะครับ เช็คก่อน สิบสี่ นาทีเนาะนะครับกลับหัวก่อนนะครับ ทองกลับเทรนมาเป็นเหมือนเดิมนะ พอดี Bitcoin ผมกลับเทรนแบบนั้นผมดูสะดวกกว่านะครับ ทองนะครับในฐานใหญ่ตอนนี้นะครับ คือจุดสูงสุดมันอยู่สองสองหกแปดนะครับ สองพันสองร้อยหกสิบแปด คือมันยังไปไม่ถึงแล้วมันลันไปด้วยแล้วไงนะครับทีนี้ฐานนะครับขอแบ่งฐานก่อนในเรื่องของ Fibo นะครับทองนะ นะครับ ทองเนี่ยในเรื่องของ Fibo ผมอาจจะตีไม่เหมือนชาวบ้านเขาแหละเดี๋ยวลองลองดูหลายๆคลิปจะเข้าใจเองเนาะนะครับว่าผมเล่นแค่นี้นะครับหกสิบสองกับแปดสิบเจ็ดนะครับจุดสูงสุดเป็น สองพัน สองพันสองร้อยหกสิบแปด ต่ำสุดเป็น หนึ่งพันหกร้อย เราจะเห็นเลยว่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับโดนโดนตีขึ้นมาเลยหลังจากเคยลงมานะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสองนะประมาณเดือนตุลาเนาะทุบลงมาหนักๆเลยนะครับก็ยังอยู่ในฐานใหญ่นะครับสำหรับทองเนาะนะครับจุดสูงสุดอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้อยู่กลางๆนะครับเขาเรียกว่าอ่าเหมือนกับ เหมือนกับเลือกทางแล้วนะว่าตัวเองจะขึ้นต่อหรือว่าตัวเองจะลงต่อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมดูวอลลุ่มให้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับผมต้องแยกฐานก่อนว่าฐานข้างล่าง หรือว่าฐานข้างบนนะครับนะอ่ะ Fibo ฐานข้างบนเนี่ยเราดูเลยนะสองพันยี่สิบเจ็ดมันปิดได้ไหมสักแท่งหนึ่ง อ่ามันปิดไม่ได้แท่งปิดจะเป็นสีเหลืองนะเพื่อนๆดูนะเพราะว่าผมทำไอ้ผมทำเส้น เอช แอล ซี area เนาะนะครับก็อ่ามันค่อนข้างดูง่ายนะครับอ่าแท่งแท่ง high นะครับแท่ง low นะครับแล้วก็แท่งปิดนะครับนะก็ สรุปเลยนะแท่งเดือนไม่สามารถเข้าไปปิดบนสองศูนย์สองเจ็ดได้เลยนะครับสักแท่ง นะครับเพราะฉะนั้นฐานนี้นะครับ cancel นะครับเข้าไม่ได้นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเข้ายังไม่เข้านะเพราะว่าตอนนี้ฐานข้างล่างเนี่ย ก็ ที เอฟ เดือนนะครับตั้งแต่ หนึ่งกุมภานะครับปีนี้เนาะมันมันยังมีปิดหลุดอยู่นะครับมันยังมีปิดหลุดเข้ามาที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับมันปิดหลุดประมาณเท่าไหร่ขอเช็คก่อน อ่ามันปิด มันปิดที่หนึ่งแปดสองหกนะครับแต่ต่ำสุด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ยังไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก นะครับก็คือว่ากลับขึ้นไป test ข้างบนได้อยู่ทีนี้มันมาอยู่ช่องตรงกลางนะครับเรียกว่าช่องไฟแล้วกันผมมี Fibo เล็กเดี๋ยวจะเจาะละเอียดให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ความหมายมันแปลว่าอะไรนะครับนะเดี๋ยวไปละเอียดเล็กใน Fibo สองคู่นี้นะครับเอาคู่ใหญ่นี้ให้จบก่อนก็คือมันไปปิดสองศูนย์สองเจ็ดไม่ได้คราวนี้กลับกันนะครับหนึ่งมันจะลงมา test ที่หนึ่งแปดหกหกนะครับถ้ามันปิดตรงบนไม่ได้นะมันมีโอกาสมา test กรอบนี้ถ้าหลุดเข้ากรอบลงต่อนะครับซึ่งถ้าเราดูพวกอ่า เอ็ม เอ อาร์ เอส ไอ อย่างเช่น M อาร์ เอส ไอ ตัวเนี้ยนะครับเนี่ย อาร์ เอส ไอ หนึ่งเดือนเนี่ยนะครับยังไม่ตัดกันลงนะแต่ week มันตัดมาแล้วนะครับเนี่ยมันตัดกันลงมาแล้วหมายถึงระยะยาวเนี่ยมันยังมีโอกาสนะครับถ้าลงยาวอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะถ้าอิงในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ นะส่วนในเรื่องของ เอ็ม เอ เนี่ยอาจจะลงมา test เนี่ยประมาณหนึ่งแปดสองเก้าเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันลงมา test ตาม เอ็ม เอ อ่ะ ถ้าไม่เอา อาร์ เอส ไอ แต่ดู เอ็ม เอ นะเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ week นะครับก็ หนึ่งปีอ่ะเส้นหนึ่งปีถ้าลงมา test เส้นสี่ปีก็ตรงนี้เลยเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเนี่ยมันขึ้นฝืนมาพอสมควรนะถ้ามันหักตัดกันลงนี่เป็นเรื่องนะทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูฐานนะต้องระวังในเรื่องของสถิติด้วยนะครับนะรายปีสี่ปีเนี่ยมันมาเกินแล้วนะครับโอกาสที่มันจะตัดกันลงเนี่ยมีมีความเป็นไปได้สูงนะครับคือขึ้นต่อเนี่ยเหมือนกับว่าเราฝืนความรู้สึกมันนะนะนะเห็นไหมนะครับมันต้องมีการตัดตัดกันลงบ้างนะก็เป็นไปได้นะครับอ่าทีนี้ถ้ามันตัดกันลงมา test ที่เนี่ย มันจะอยู่ตรง Fibo พอดีเห็นไหมเส้นเฉลี่ย นะครับเพราะฉะนั้นใครวาง Fibo นะครับเนี่ยผมจะวางสูตรเนี้ยนะครับนะมันก็จะได้เห็นว่าทุกอย่างมันจะต้องตรงตาม Fibo ด้วยสถิติด้วยมันถึงจะอ้างอิงกันได้เนาะนะครับทีนี้นะครับถ้ามีการหลุดลงมาเนี่ยในฐานเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านะครับอาจจะเลือกทางลงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราดูทั้งสถิตินะครับเทรนแล้วนะ Fibo ก็แล้วนะครับก็เป็นเทรนลงเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเทรดของเราต้องเปลี่ยนเป็น sell ใช่ไหมนะครับต้องเปลี่ยนเป็น sell ละนะครับเราจะไม่ฝืนมันละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันขึ้นมาเราก็ sell ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพาเข้าไปในฐานเนี่ยสองคู่เนี่ยนะครับอ่ะพาเข้าไปสองคู่ก่อนนะครับก็ปิด เอ็ม เอ ก่อนนะเข้าไปยังฐาน day แล้วกันเนาะจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้อ่าเห็นอยู่นะครับกราฟต้องขยายขนาดเนี้ยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูรอบวันนะครับ รอบวันที่ผ่านมาเนาะนะครับสรุปโอ้ยมันมันยังอยู่ไกลกันอยู่เนาะ อ่าถือดูรอบวันก่อน ดูแท่งรอบวัน Fibo ฐานรอบวันนะครับเราเช็คก่อน ฐานสูงนะครับถ้ามันขึ้นไปข้างบนได้จะไป test สองพัน ได้มันต้องปิดอยู่ในหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับในรอบวันเนาะขอเช็คดูก่อนว่าหนึ่งเก้าหกเจ็ดมันปิดได้ไหมนะครับ อ่าตั้งแต่วันที่สองแล้วกันนะ วันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่งปิดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะครับ ส่วนวันที่สองนะครับปิดที่หนึ่งเก้าสี่แปดนะครับวันที่สาม หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับหนึ่งเก้าหกห้านะครับหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับสรุปว่าปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าหกเจ็ดหมดเลยมีวันเดียวก็คือวันที่หนึ่งนะครับที่พุ่งไปถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับในวันนั้นนะนะในวันที่อ่ามีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับเนาะก็อ่าก็คือมันพุ่งพุ่งตอนที่มันลงมาต่ำสุดแถวแถว อ่าโน่นอ่ะหนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามสองอ่ะนะน่าจะเป็นการ rebound ขึ้นไปอะเนาะนะครับทีนี้เรามาดู volume นะครับ อ่าถ้ามันปิดต่ำนี้เราดู volume หมูแดงแจ๋เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแนวรับก่อนแนวรับเนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะครับวันนี้ volume มันนิ่งเพราะมันปิดใช่ไหมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันดิ้นแล้วนะครับนะ volume เนี่ยมันดิ้นแล้วนะครับก็เป็นตัวเนี่ยตัวนี้อะไรนะครับ volume profile นะครับผมจะใช้อยู่ประจำนะครับอ่าก็อยู่ตรงฐานหนึ่งเก้า ห้าหก นะครับ รอบนี้นะครับ ก็คือถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ แถวเนี้ยมันน่าจะลงยากนิดนึงอ่ะน่าจะเป็นทำทรงแบบเหมือนกับว่าอ่าเราเราเคยเทรดมากันช่วงอาทิตย์ที่แล้วเราพอจะเห็นแล้วเนาะว่ามันหลอกมาเรารอบหนึ่งอ่ะจำได้ไหมนะครับหนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้าห้าเนี่ยหนึ่งเก้าห้าหนึ่งมีเด้งขึ้นเนี้ยพากัน buy แล้วทีนี้มันหลุดลงมาถึงหนึ่งเก้าสามกว่านะครับเนี่ยหนึ่งเก้าสามเก้าเนี่ยเห็นไหมนะครับรอบนี้นะครับถ้าหลุดอีกรอบหนึ่งเป็นเรื่องนะครับเพราะตรงนี้มี support อยู่ประมาณอ่าสองหมื่นเก้าพันนะครับไม่รู้ว่าเก้าดอลลาร์หรือว่า สองหมื่นเก้าพัน อะไรสักอย่างนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดอีกทีนึงโน่นเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับก็จะมีอยู่ นะครับเป็นกระจุกกระจุกนะครับเนี่ยอาจจะ rebound นิดนึงอะไรอาจจะลงต่อเพราะว่ากลัวไงนะครับคนที่เปิดแนวรับไว้แถวนี้กลัวไงถอดออกเนี่ยมีสิทธิ์นะถ้าถอดออกคราวนี้นะครับวิ่งลงไปโน่นเลยนะครับเนี่ย ลงไปโอ้ น่าจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เดี๋ยวดู volume หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยอยู่แถวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไปได้นะสำหรับทองนะครับก็แต่ว่า อันนี้ผมวิเคราะห์ในเรื่องได้เปรียบการลงเนาะเดี๋ยวดูในเรื่องของการขึ้นบ้าง ย่อย่อมาก่อนนะครับกราฟ Fibo อยู่ไหนอ่ะ นะครับมันอาจจะนะครับมันอาจจะมีแรงซื้อแถวหนึ่งเก้าสองเจ็ดก็คือเหมือนกับว่าลงมาชน Fibo เล็กนะนะครับ เนี่ยแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป test ก็ยังเป็นไปได้นะครับอาจจะไม่หลุดลงไปก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งตำแหน่งนะครับที่วางตาม volume มาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่มันจะหลุดก็อันตรายก็คือหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนั่นแหละถ้าต่ำกว่าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเราก็ sell ลงมาเลยนะครับนะถ้าหลุดหลุดลงไปอีกนะครับคราวนี้ก็ sell กินนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนั้นนะครับผมคาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะนะครับก็คือถ้ามันปิดสูงกว่าถ้าพรุ่งเช้าพรุ่งนี้เช้าเราเห็นมันเปิดมาเออผมไม่รู้ว่าแท่งปิดมันปิดเมื่อไหร่ด้วยดินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือดูตาม volume ที่ผมว่าแล้วกันเนาะถ้ามันหลุดตรงไหนก็ sell ตรงนั้นนะครับที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะครับสำหรับทองนะมีโอกาสนะครับก็คือเล่นหน้า sell ได้เปรียบสุดนะครับณตอนนี้ในโดยรวมในกราฟยาวนะครับนะก็ผมไม่หวังการกลับไป rebound อะไรหรอกนะครับก็คือตอนมันกลับไป rebound ผมไม่ไม่ไม่เสี่ยง buy ดีกว่านะครับก็คือไปรอ sell มันจะกลับขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สองพัน ผมก็รอ sell อยู่ดีนะครับสำหรับทองเนาะที่ผมโดดเข้ามาในการวิเคราะห์ทองก็เพราะอยากจะลอง sell ดูในเมื่ออ่าทั้ง เอ็ม เอ และอะไรต่างๆนะครับมันมาเดินทางมาถึงสี่ปีกว่านะครับซึ่งคริปโตมันเคยเป็นอย่างนั้นนะนะครับสี่ปีมันลงยาวนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทองเนี่ยมันจะเหมือนอ่าอย่างอื่นไหมนะครับว่าในรอบสี่ปีทุกอย่างมันเคยลงหมดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างคิดว่ามันน่าจะต้องมีจบรอบบ้างนะครับสำหรับทองก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ